เข้าสวนไปเก็บมันฝรั่งที่ปลูกไปทำเมนูมันฝรั่งทอดกรอบกัน มันฝรั่งเนี่ยก็ลงปลูกไว้ไม่กี่หัว ปลูกไว้ในแปลงผักที่ติดกับภูเขา ที่ตรงเนี้ยก็ปลูกไว้แบบปล่อยจอยไม่ค่อยได้เข้ามารดน้ำเท่าไหร่ ขุดออกมาก็เลยได้หัวไม่สวยใหญ่บ้างเล็กบ้าง เก็บไปกินส่วนหนึ่งและเก็บไว้ปลูกใหม่วนไปปีหน้าอีกส่วนหนึ่ง ตอนขุดหามันฝรั่งเนี่ยสนุกมากเหมือนขุดหาสมบัติที่ฝังดินไว้ แต่อากาศก็ร้อน 35 องศาขุดไปก็จะหน้ามืดแดดไป ที่ตรงเนี้ยก็ลงปลูกมันฝรั่งไว้ไม่กี่หัว เป็นการทดลองปลูกเป็นปีแรก ทดลองปลูกอะไรใหม่ๆมันไปทุกปี ขุดมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบเผ่นกลับบ้านกันจ้า แดดก็ร้อนเหลือเกิน นี่ก็เป็นวิวชนบทญี่ปุ่นแถวบ้านดิฉันช่วงนี้ ไปล้างปอกเปลือกเตรียมทำมันฝรั่งทอดกรอบกัน ใครที่กินเฟรนช์ฟรายจนเบื่อแล้วเนี่ยแนะนำเมนูนี้เลย ปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นหนาบางตามชอบ แป้งทอดกรอบของดิฉันวันนี้ก็จะใช้เป็นแป้งเทมปุระตัวนี้ แป้ง 250 กรัม น้ำเย็น 150 ml ผสมออกมาให้หนืดประมาณนี้นะแม่อย่าให้เหลวเกินไป เวลาทอดเนี่ยจะได้กรอบๆแป้งติดเยอะๆ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจับมันฝรั่งไปชุบตัวลงทอดได้เลยจ้า ทอดใจเย็นไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบหนึ่งรอบ กะว่ามันฝรั่งข้างในต้องสุกแล้วแน่ๆ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนหนึ่งรอบ ทอดมันฝรั่งรอบแรกจนเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เตรียมตัวส่งลงน้ำมันร้อนๆทอดรอบ2ไปเลยจ้า อีรอบ2เนี่ยทอดออกมาแล้วกรอบสนั่น เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักให้เย็นแล้วก็ส่งใส่กล่องเตรียมเขย่าได้เลย ของดิฉันเนี่ยใส่ผงชีสลงไป เขย่าเขย่าไปเอาให้ทั่วๆชะแวบเขย่าเสร็จเรียบร้อยก็จะหน้าตาแบบนี้ กรอบอร่อยพ่อลูกลุมกินกันสุดๆ แต่ถ้าไม่มีผงชีสโรยเกลือก็อร่อย เลเวลเสียงความกรอบก็จะประมาณนี้